ตุ่มข่อยแน่เจ้าผู้แพ้แดงเอ้ย เสียงแค้นเพิ่น
ลำเนี่ยเขาเอิ้นลำหยังครับ
ฮะ
ลำแบบนี้จังหวะหยังครับ
ล่ำแบบบัก เต้ยสีน้ำตาล
อ๋อ
เพื่อจะเลิกเขาสิ
ล่ำแบบดื้อ
มันคนละภาคละภาคไปมันบ่คือกันหมดหรอก
มันกับบ่เมียเนาะ ผู้เบามันไปหอดไสเลยหรือมั้ง โอ้ยอ้ายเอ้ยว่าซั่น มันสิบ่เป็นจังกิ่งเรื่องน้ำค้นใส่น้ำแก้วคาบ่มันสิเป็นติ่งลิงคือน้ำแก้วขิงบ่น้อแนวว่าไทยไก่นี่หัวงอนนกกระไซ มันบ่คือไทยบันไก่หัวลานนกกระซุ่มสั่นผู้สาวอ่ะ ผู้บ่าวก็ว่าโอ้ยไทยไก่นี่ ผมเจ้าไก่หัวลานแง่นางเอ้ยมาแวแล้วเห็นน้องบ่อยากเมีย จิตข่อยว่าสิมาเกี่ยวข้างดอกสะเดียเกี่ยค่ำจิตข่อยว่าสิมาเป็นผู้เลี้ยนล่ำกอดสะแนนเลี้ยนข้างข่อยว่าสิมาจมใจสั่งน้ำนางเป็นแน่นี่ล่ะผู้บ่าวว่า โอ้ยใช่หลายลีนว่าจ่าล่วงหลอก ย่านแต่จะความเว้าบ่ได้หาปัญญาบ่ได้ซื้อความบ่คือความใดคือเจ้าหันเว้าต่อเนาะแนวลีนบ่มีกระดูกนี่หาเว้าได้สู่แนว ผู้สาวอ่ะ
ครับ
คันเจ้าว่าอัน จิตเจ้าสิมาเจียวข้างดอกสะเดียเจียวค่ำจิตสิมาเป็นผู้เลี้ยนล่ำกอดสะแนนเลี้ยนข้างถ้าสิจมใจสั่งน้ำนางเว้าพ่อแม่เจ้าไปเนาะ พ่อแม่เจ้าทั้งบ้านสิว่าใดเนาะ คันเจ้าสิมีเมียซ้อนนอนน้ำกิ่งกอม เจ้าเคยได้บวชศิษย์สร้างศีลซอยพำเพี้ยนไปเนาะ คันเจ้าได้เคยได้บวชศิษย์สร้างศีลซอยพำเพี้ยนแล้วไปเนาะ เจ้าได้เคยเฮียนหูน้ำข้องพุทโธวาทไปเนาะ ผู้สาวถามเจ้าบวชไป เจ้าได้บวชสืบสร้างน้ำข้องพุทโธวาทไปเนาะ คันว่ามีศีลแล้วน้ำ เดินน้ำทางมันจังคองเด้ว่าซั่นเพิ่นว่า คันว่ามีศีลว่านี่ไปได้ก็บ่คูณคันบ่แล้วนางเอ้ยว่าซั่นบวชเป็นพระก็บ่ได้พ่อเพน บวชเป็นเณรก็บ่ได้พ่อมือ อ้ายเป็นคนขี้ดื้อ เกเรเว้าไปทั่วล่ะเอ้ยว่าซั่นผู้บ่าวว่า โอ้ยคันวางซั่นน่ะให้เจ้าลาเจียงลงปงผ้าไว้ซะเด้อว่าซั่น ซื้อศีลส่งผนวดซะเด้อว่าซั่น ให้เจ้าบวชสืบสร้างน้ำข้องพุทโธวาทคันเจ้าได้น้อยแก้วจังขึ้นบ้านเก่าหลังเจ้าเด้อได้น้อยแก้วจันทคาตคุณเลิก มันสิบ่มีหัวเสือกมาพาเมียงย่ำฮ้อน ตะกี้เขาเจ้าเว้ากันเขาเจ้าแง่อุ้ยเด้ผูกยาวสร้างเลี้ยนน่ะเฮาหาคนหาแบบใดเฮาสิถามแบบใด เขาก็กั้นออกมาจากวังหันละอาจารย์ ซุมื้อนี่พ่อแม่สอนลูกวางสิเด้ ล่ะเอ้ยคนซุมื้อบ่คือเก่าคือหลังเด้ บ่คือกันเด้ระวังดีเด้อพ่อแม่บอกซุมื้อนี่แม่นบ่ เขาโบราณสิวางสิแล้ว ตาเอ้ยปีนี้มันต่างปีกายเด้
เมียเด้อ
เอาติ ไม่เปลี่ยนเป่าเนาะตัวให้อีนางได้อาบน้ำร้อนนอนข้างแม่สะแนน ตั้งแต่จีตกกระเทินว่าได้เว้าสู่แล้วบ่หวังว่างก็สู่ปล่อย คันพ่อเขาบ่ได้เอิ้นพ่อบักล้อมแม่บักล้อมลูกบ่อ้อมพ่อเขาลูกคงซะแล้วเขาบ่เมีย เพิ่นไปเว้าผู้บ่าวผู้สาวข่อยอยากยับสวนหมอนเขามาซ่อนสวนมีมึงเด้อยากยับสวนบักมีมาส่งซ่อนบักขนุน ข่อยก็พ่อจากตานโน่นบ้านเขาใส่กันมึงเด้ยามมื้อเช้าพ่อสิได้ส่งแกงยามมื้อแลงพ่อสิได้ส่งปนได้เนาะเพิ่นว่า เอามันสุดๆไปเลยโลด อันเขาล่ำพ่อจากตานโน่นบ้านเขาใส่กันน้องข่อยเอ้ยก็มอผู้เอ้ย มันบ่สุด ก็ต้องว่าพ่ออยากยามมื้อเช้าพ่อได้ส่งแกงยามมื้อแลงพ่อได้ส่งปนได้เนาะ มันจังสิสุดสุดเลียงของมัน คือเพิ่นว่าคันเจ้ามาอาศัยโซนใส่ข้าไต่ปองรออีพอผู้หูเจ้าไปอยู่ทั้งเฮียนซะเด้อนางบ่ให้เจ้านอนดินเฝ้ากระมวยทั้งไต อาจาเอา นั่นล่ะเพิ่นว่า อันนี้ล่ะคันสุคนสุอาศัยซึ่งมึงกูอย่าเอิ้นด่าเด้ออย่าเอิ้นว่าน้องและอายให้ขมข่อยเปลี่ยนหึ่งเลิกและตื่นไผสิซองหาเห็นให้เจ้าเป็นใจเดียวดังเฮาเคยใส่เจ้าจะว่าเหลียใจให้เหลียใจเด้แนวบักเขียให้จากข้าวเขี้ยคือบักทั่วบักทั่วขึ้นเกี่ยวข้างบักเขียดินดันไต คนบ่ให้ว่ากัน สัตว์ไผสัตว์มัน แม่นบ่อาจารย์ว่าไปพิจารณามึงคักๆเด้อ
<laughs> ป่องรอขึ้น
ใส่ข้าใต้ปองรอให้อยู่ตาราง
ครับป่องรอ
ให้เป็นข่อยเป็นขา
ป่องรอ
บ่ให้อยู่สูง
ครับ
เจ้ามาใส่สนใส่ข้าไต่ป่องรออีพอผู้หูขอเสียเจ้าอยู่ทั้งเฮียนเด้อนางบ่ให้เจ้านอนดินเฝ้ากระมวยทั้งใต้ มื้อนี้ปวดปอดพวงเด้อ ตัดเปลี่ยนสินเพียงเพียงเกียงไม่ไรเด้อ คุณเจ้าข้าวคุณข้านข้าวเก่ง มีทั้งข้าวคุมปูคนกาข้าวหันลงมาเล่นซ้ำเพียงเกียงหาก ลงอาบน้ำซากวางให้ช่วงใจ ลงมาเล่นน้ำกันพี่น้องหมู่เด้อก่อนก่อนสุบันดีสาววาวดึกเขาได้ปันแห่งเจ้าสนุอายปันแห่งดัง